เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาต้องเรียกว่าเช้ามืดตอนตี 3ที่ผ่านมา ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองนำโดยท่านผู้ตรวจรณรงค์ทิพย์สิริ ดำเนินการร่วมกับปลัดจังหวัดปทุมธานีนายอำเภอธัญบุรี นำกำลังกว่า 30 นาย เข้าจับกุมสถานบันเทิงคาราโอเกะเถื่อนย่านรังสิตคลองสอง ลักลอบเปิดเป็นคาราโอเกะเถื่อน แล้วดูจะครบวงจร ไม่เฉพาะคาราโอเกะ
ค่ะ
มีหอพัก มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่สำคัญขายยาเสพติดกันเอิกกระเริกเปิดเผย เจ้าหน้าที่สืบสวนเพราะว่าจุดสำคัญของนักเที่ยวย่านนี้ซึ่งปทุมธานีก็อยู่แถวกรมการปกครองเนี่ย
ค่ะ
ใครก็จะรู้ ร้านที่ชื่อว่านาวาติดลมรังสิต ขายอาหารเครื่องดื่มสุรามีดนตรี แต่ปรากฏว่าร้านนี้หยุดให้บริการทุกคืน จะมีพนักงานคอยแนะนำว่าเราไปต่อกัน
ที่ห้องลับคาราโอเกะแบบ VIP ซึ่งแฝงตัวอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในซอยฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่ชั้น 2 ของอาคาร RBD Place ก็สามารถไปติดต่อขอซื้อยาเสพติดที่นั่นได้เลย
จากพนักงานร้านนาวาติดลมที่จะตามมาให้บริการที่
ที่
อพาร์ตเมนต์ต่อ
ใช่ค่ะ ผู้จัดการก็เหมือนกันก็เป็นคนเดียวกันกับร้านราวาติดลมนี่แหละ
แล้วโอนเงินซื้อได้ทันสมัยไม่ต้องให้เงินสด
โอนเข้าบัญชีของพนักงานหรือผู้จัดการร้านได้เลย
ขณะเดียวกันในซอยรังสิตนครนายก 32
ยังมีห้องคาราโอเกะขนาดใหญ่ อันนี้จุดที่ 3 แล้วนะคะ ชื่อว่าโคโค่คลับติดกันกับอพาร์ตเมนต์ที่ว่า พนักงานเนี่ยแจ้งกับสายลับว่าของโคโค่คลับจะเป็นห้องเอาไว้ต้อนรับนักเที่ยวเพื่อปาร์ตี้เสพยาเสพติดโดยเฉพาะ แต่ว่าต้องมีลูกค้าเยอะถึงจะเข้าใช้ได้
และ
เป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นยาอี ยาเค Happy Water และน้ำบลู ยาเสพติดรูปแบบใหม่ ซึ่งกำลังฮิตเลยในหมู่วัยรุ่นย่านรังสิตค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ต้องเตรียมมา
คือในร้านเนี่ยสามารถบอกพนักงานได้เลยนะคะ แล้วพนักงานจะติดต่อขอซื้อยาเสพติดมาให้กับลูกค้าพร้อมอุปกรณ์การเสพแบบครบครัน
พนักงานจะถามด้วยเหงาไหมเสพเป็นเพื่อนไหม
ใช่
ท่านผู้ชม การบุกจับกุมล่าสุดบนชั้น2เป็นห้องคาราโอเกะมีอยู่10แต่ในนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปมีอยู่8ห้องด้วยกันปปส.ก็เข้าตรวจปัสสาวะ ทั้งผู้มาใช้บริการและเด็กนั่งเลี้ยง พบ สารเสพติดในร่างกายจำนวนหนึ่ง ส่วนในตัวยาเสพติดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงต้องใช้คำว่าเกลื่อนท่านผู้ชมอ่ะฟังเสียงคุณรณรงค์สักนิดหนึ่ง
เขาแบ่งส่วนหนึ่งของชั้น2นะครับ10ห้องนะครับจัดทำเป็นห้องคาราโอเกะเข้ามาเสพยากันนะครับจนถึง8โมงเช้านะครับใครผ่านไปผ่านมาก็จะนึกว่าเป็นอาคารหอพักและที่สำคัญก็คือว่าเคลื่อนย้ายพนักงานของร้านนาวาติดลมซึ่งปิดแล้วเนี่ยนะครับมาให้บริการที่นี่แล้วก็มีการให้บริการยาเสพติดนะครับโดยพนักงานเนี่ยขายเองนะครับโดยติดต่อทางเอเย่นทั้งหลายนะครับ เพื่อเอามาจำหน่ายให้กับลูกค้านะโคนะฮะที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะมันเคยมีการจับกุมมาก่อนแล้วมีการเปิดเป็นบางครั้งนะฮะหากมีลูกค้ากรุ๊ปใหญ่นะครับเป็น10คนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ มาจองเป็น VIP คาราโอเกะก็จะเปิดในส่วนตรงนั้นให้พบว่ามีลูกค้าชาวเวียดนาม นะครับเป็น10เลยเป็นกรุ๊ปใหญ่นะครับเข้ามาแล้วก็มีการนำยาเสพติดเข้ามาเสพกัน จำนวนมากนะครับแล้วก็มียาเสพติดชนิดใหม่ๆเช่น Happy Water และอีกอย่างนึงคือน้ำบลูนะครับมีทั้งเมดมีทั้งอะไรสารพัดเลยนะครับปปส.ภาคหนึ่งเนี่ยก็เคยบอกว่ามีการเสพแล้วก็มีการเสียชีวิตด้วย
นี่ท่านผู้ชมฮะ หลังการตรวจค้นจับกุม คือไม่พบคนอายุต่ำกว่า 18 แต่อย่างน้อยตรวจปัสสาวะเบื้องต้นเนี่ยฉี่ม่วงไป5คน
ค่ะ เป็นทั้งพนักงานแล้วก็นักเที่ยวนะคะ
ท่านผู้ชมพนักงานยอมรับว่าติดต่อเอเย่น
เพื่อเอายาเสพติดมาให้บริการกับลูกค้าจริงๆค่ะ
นั่น ก็แปลว่าอะไร มากันครบวงจร เห็นว่ามีลักษณะขายบริการอีกต่างหากนะ
ก็ในห้องที่เปิดเป็นคาราโอเกะนั่นนะคะคือถ้าจะมีการขายบริการก็ใช้ห้องนั้นเลย
เยาวชนสมัยนี้ท่านผู้ชม เราต้องยอมรับว่าน่ากลัวจริงๆในกทมปริมณฑลเนี่ยจับกันไม่หวานไม่ไหวลักษณะไปมั่วสุม
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าไปทางเหนือทางอีสาน กระท่อม
ตั้งวง
ร้านนั่งชิลเสพกระท่อมต้ม